มากันต่อเลยคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันต่อกับข่าวอีกข่าวหนึ่งค่ะ
แม่หญิงลี
แม่หญิงลี
นี่เลยนะแม่หญิงลีแห่งพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นั่นเองนะคะคือหลังจากที่ไปออกรายการนี้เลยของพี่วูดดี้ไปพร้อมกับคุณทิพย์เนี่ยทั้งคู่เขาก็ออกมาพูดถึงปัญหาชีวิตอะไรแบบนี้นะคะซึ่งพี่วูดดี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยเหลือแม่หญิงลีนะคะด้วยการสร้างห้องน้ำใหม่ให้กับแม่
ทำไมอ่ะ อืม ครับ
เออ
หญิงลีแล้วก็จะช่วยคุณทิพย์ในเรื่องของการรักษาตัวเพราะว่าคุณทิพย์เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของซิลิโคนที่สะโพกนั่นเองนะคะ
อืม
ไปฉีดมาไง
ใช
ซิลิโคนเป็นพิษ
ลูก่สาวไม่เคยบอกแต่ไปฉีดสะโพกกระเทยตะกระเทยส่วนใหญ่อยากมีก้นอยากมีสะโพกเหมือนผู้หญิงกันไงไม่อยากเสริมสะโพกก็ไปฉีดมาพอไปฉีด่มาเนี่ยบางคนเขาก็อยู่ได้บางคนมันก็ย้อยแต่บางคนมันก็เน่า
อืม ใช โอ้ยมันอยู่ที่แบบว่าคลินิกที่ไปใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ค่ะมันอยู่ที่แบบว่าบุญกรรม
อุ๊ยเนี่ยแหละ
บางคนฉีดไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรก็มี
อ้อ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 
บางคนฉีดมาแล้วก็แค่ย้อยลงมาก็มี
อ่าอ่า
อืม
บางคนฉีดแล้วมันเน่าก็เยอะพี่บอกบางคนฉีดแล้วตายคาเข็มก็แน่น
อุ๊ย เนี่ยแหละค่ะคุณทิพย์เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหาเรื่องของซิลิโคนที่สะโพกนั่นเองพี่ Woody เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยเหลือในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยนอกจากพี่ Woody ที่มีการช่วยเหลือสองคนนี้แล้วก็ยังมีนางเอกดังคนหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยโอนเงินมาให้โดยที่ไม่ประสงค์ออกนามซึ่งวูดดี้เขาก็มีการโพสต์ข้อความแล้วก็เขียนบอกว่าประทับใจเหลือเกินมีเพื่อนในวงการโอนเงินมาช่วยเหลือแม่หญิงลีแล้วก็คุณทิพย์โดยที่ไม่ขอออกนามเห็นตัวเลขแล้วบอกเลยว่าตกใจมากแล้วก็มีการเขียนข้อความบรรยายเอาไว้นะคะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม
Woody รู้สึกดีใจแทนแม่หญิงลีแล้วก็คุณทิพย์มากเลยมีคนรักทั้งคู่มากมายจริงๆนะคะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยคุณทิพย์เขาก็เตรียมตัวเพื่อจะเข้ารับการปรึกษาเรื่องของซิลิโคนที่สะโพกแล้วเรียบร้อยค่ะ
อืมอืม
นะฮะแม่หญิงลีเนี่ยแกก็นั่งดูในเทปคลิปสั้นๆนะฮะที่บ้านแกเนี่ยที่ปัตตานีเนี่ยก็เอาครัวมาทำหน้าบ้านใครที่เคยดูว่าครัวเมืองทิพย์ทำยังไงนะฮะ
อืม อืม
ก็จะค่อนข้างที่จะเราก็งงเอ๊ะทำไมพี่หญิงลีทำไม เขาอายุ30กว่าเองนะรุ่นน้อง
ใช่ใช่ใช่ 30 กว่า
เอาเหรอ
37 เอง
ใช่
อ๋ออ๋อ
ใช่
รุ่นน้องพี่เต๋าเยอะมากเลย
เอาเหรอ
ใช่
แล้วก็พี่น้องเขาเนี่ยเขาก็ทำกับข้าวหน้าบ้านแล้วก็เอ๊ะทำไมแกไม่ทำหลังบ้านวะอ๋อแกไม่มีครัว
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่ากระทะแกจะเก่าๆดำๆแล้วก็มี FC เนี่ยส่งกระทะใบใหม่ๆไปให้แก
อืม อืม
คนไทยก็น่ารักไม่ทิ้งกัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็มารู้ที่หลังว่าห้องน้ำเนี่ยเวลาคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะคนทางใต้เนี่ยบ้านจะอยู่อีกตรงหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำจะต้องเดินอีก
แยกออกไป
ต้องเดินมาอีก
เดินอีกไปหลายเมตร
โอ
อืม้
แล้วมันน่ากลัวเวลากลางคืน
ใช่ใช่
สมัยก่อนเนี่ยพี่เคยไปอยู่บ้านเพื่อนเนี่ยทางแถวพัทลุง
ค่ะ
อืม
บ้านลักษณะเป็นอย่างเงี้ยเยอะเลยอ่ะ
เหรอแม่
คือบ้านเนี่ยอยู่บ้านเขาไม่ได้สร้างห้องน้ำที่อยู่ในบ้านเลยนะ
อยู่ข้าง
อืม
บ้านก็คือเป็นบ้าน
นอก อ่า
ตรงนี้ริมถนนแต่
อ่าอ่า
อืม
ห้องน้ำนี่ต้องเดินเข้าไปอีกแล้วเธอเวลาใครปวดเบายังไม่เท่าไหร่ปวดหนักเวลาประมาณ
อ๋อ โอ้มันจะต ทันไหมน่ะ
4-5 ทุ่ม
เออ
แล้วต่างจังหวัด2 ทุ่มก็เงียบแล้ว
มันมืดด้วย
มืดตึ๊บเลย
โอ้เธอโอ้ยน่ากลัวมากแล้วกลางคืนน่ะเข้าไปไฟก็ไม่ถึงนะต้องเอา
เออ
อืม
ถือไฟฉายไปด้วยอ่ะ
โอ้น่ากลัว
แล้วน่ากลัวงูหลงงูเหลือมตุ๊กกงตุ๊กแก
ทั้งงูทั้ง
บองหลา
แมงป่องแมงป่อง
ผี
บอง
ตะคง
เออ
หลา
ตาขาบ
ค่ะ
บองหลารู้จักเหรอ
งูจงอางคุณแม
เอองูบองห่ลา
อ
เออชอบกินบองหลา
ื มรู้จักด
เอ
ชอบดูสารคดีงูไง
ี อ๋อ
อ นั่นแหละทางใต้จะมีงูบองหลางูบองหลาคืองูจงอาง
ค่ะ
เออ
งูจงอางตัวเท่าตัวใหญ่มากนะฮะ
แม่เคยเจอไหมอ่ะ
ไม่เคยเจอแต่ที่จังหวัดตรังเขาจับกันบ่อยเขาจะมีคนหนึ่งคอยจับงูบองหลาหรืองูจงอางเนี่ยเขา
อืม
อืม
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ยไปจับคนนี้ต้องจับได้คนเดียวนะคนอื่นจับไม่ได้นะ
หรอ
เออแต่นี่ไม่รู้มันหลอกล่องูอีท่าไหนก็ไม่รู้แล้วจับแล้วเวลาเอามาวัดเนี่ยตั้งหลายเมตรเลยนะ
อืมเป็น
แล้ว
อืม
หมองู
งูบองหลาเนี่ยหรืองูจงอางเนี่ยมันจะอยู่แถวทางใต้
แถวนั้นเยอะใช่ไหมแม่
สวนยางคุณแม่
สวนยางในทางใต้เขาจะมีป่าอุดมสมบูรณ์มันจะ
อ๋อ อืม
อืม
มีป่าเยอะแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะเขานอนบนแคร่ใต้ต้นไม้นะต้นมะขามเขาก็
อืม ค่ะ
อ่า
นอนเขาเสียงอะไรมันดังฟ้อฟูฟ้าฟูฟ้าเขาก็ก้มลงไปดูโอ้บอง
โอ้ย หัวหนึ่ง
ตาย
หลาอยู่ใต้แคร่อ่ะ
โอ้ย
ตายตายตายดีไม่โดนกิน
ไม่โดน
บอง
ฉกก็ตายเลย
ไม่
ค่ะ
จงอางมันไม่กินหรอกมันไม่ใช่งูเหลือมมันจะฉกมัน
เอออืม
มันฉกพิษร้ายแรงมัน
พิษร้ายแรงที่สุด
โอ้ย
ฉกแล้วตายเลย
ขนลุกเลยเนาะ
ไม่มีอะไรช่วยได้แป๊บเดียวตายเลย
เออแล้วตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่มากด้วย
อืม อืม อ๋อ
อืม
น้องๆงูเหลือมอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามีพิษอ่ะ
อืมเห็นพี่โอบอกว่าได้ยินข่าวอะไรแว่วๆเขาเมาส์กันมาเหรอเรื่องแม่
นั่นแหละ
ว่า
หญิงลีใช่ไหม
โอ้ยมันก็มีข่าวเมาส์ไง
ว่า
หรอ
เมืองที่จะแตก
ไม่แตกแล้วนี่
เออก็ไม่แตกกันแล้วไงก็แต่แรกจะแตกไง
อ
อ๋อถ้าแตืกก็คือจบนะ
ม
ก็จบ
ค่ะ
ถ้าแตกสองคนนี้ ไม่ทำคลิปด้วยกันแล้วก็คือจบนะคะแล้วไป
อืม ใช่
อืม
ทำกับคนอื่นที่คือจบนะฮะ
ก็ใช่
ค่ะ
เพราะพี่เต๋าบอกแต่แรกแล้วว่าสองคนนี้ห้ามทะเลาะกันนะคะว่ามึงทะเลาะกันเมื่อไหร่เนี่ยกูบอกเลยนะฮะพี่นาฏนะคะ
เออ ไม่คือถ้าทะเลาะกันแบบพ่อแง่แม่งอนนะมันก็เป็นบ่อยแต่ว่า
ไม่ถ้าเกิดทะเลาะกันแบบว่าแยกวงเนี่ยพี่บอกเลยว่าจบทั้งคู่นะคะ
เพราะว่าเหตุ ไม่เพราะว่าครั้งล่าสุดเนี่ยแม่มันดูรุนแรงอ่ะเพราะว่าคุณทิพย์เองเนี่ยมาไลฟ์สดคือแบบเล่าหมดทุกอย่างเลยเหมือนว่าจะจบแล้วก็เพราะว่ามันเหมือนว่ามีอีกคนหนึ่งเข้ามานั่นแหละอืม
ทำไมอ่ะ ว่า นั่นแหละต้องระวังต้องระวังอีตัวเสี้ยม
คือ มีตัวเสี้ยมเข้ามาตัวเสี้ยมเข้ามาแล้วคือคุณทิพย์เนี่ยก็อารมณ์มาว่าเตือนบอก
เออ
ก็คือ หญิงลีไม่ฟังอะไรวะมันก็ทะเลาะกัน
เออ นั่นแหละต้องระวังนะคะ
แต่ว่าตอนนี้น่าจะมี
อืม ต้องสามัคคีกันใช่ไหมแม
จูนมันต้องจูนมันต้องจูนกันเพราะว่าหลาย่คนว่ากลัวว่าถ้าจะไปอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะดังไม่ดังไม่รู้แต่เรื่องผลประโยชน์มันจะไม่ได้
ใช่ ไม่ดังค่ะไม่ดังค่ะ
อืม
คนที่ทำให้แม่หญิงลีดังคือไอเมย่าเนี่ยค่ะ
ใช่หรือว่าคุณทิพย์
ลินดาเมย่าลินดาเมย่าเนี่ยทำให้แม่หญิงลีเนี่ยอยากให้แม่หญิงลีเนี่ยเป็นดาวจ๊อกจ๊อก
อืม
แล้วตัวเองก็เลยดังขึ้นมาดังขึ้นมาแต่ตอนนั้นมันติดเรื่องของโควิด -19 ในการเดินทาง
อืม
มันก็เลยยังอยู่แถวปัตตานีอยู่แต่คนเขาก็ดูคลิปเธอหลักหมื่นตอนนั้นก็ดูหลักหมื่นแล้วคนเขาก็ดูแล้วก็ขำกัน
อืม อืม เยอะครับ
พี่เต๋าก็เป็นคนแรกๆที่ดูจำได้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่หญิงลีเนี่ยเป็นสาวออฟฟิศขายเครื่องสำอางบอดี้
อืม
อ๋อ
พิง
อ่า
ม
เนี่ยกูใช้แล้วผิวขาว
ใช
และลูกสาวไม่เชื่อไง
่ อืม
ฉันนั่งหัวเราะเกือบตายอ่ะอย่าว่าแต่ลูกสาวเลยกูยังไม่เชื่อ <laughs> แล้วพอลูกสาวไม่เชื่อจะตบลูกสาวแล้วมีสบู่เนี่ยสบู่ชาร์มิ่งสบู่เนี่ยเรียกสกัดและทำให้หน้าดูเด็กแล้วหน้าตัวเองแล้วใช้สบู่แล้ว
เออ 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 เออใช่
แล้ว แม่และลูกสาวก็ถามแม่ใช้ด้วยเหรอคะเนี่ยกูใช้อยู่อีโง่
เออ เอ
เอ
นี่ขนาด
อ
อ
แม่ใช้แล้วนะ
เออ
<laughs> มันขำตรงนี้ไง
อ๋อ
มันจะต้องเป็นคู่แบบว่าคู่กันไง
อ่าอ่าอ่า
คือมันต้องกัดเนี่ยมันต้อง
มันต้องอยู่ด้วยกันเนาะ
โดน
แล้วที่ตลก
ต้องด่า
อีกคนอันนึงก็คือหมายความว่าคอมเมนต์
ซึ่ง อืม
เวลาเข้ามากัดแม่หญิงลีเรียกลุงลีอย่างเงี้ยมัน
เออ
อ๋อ
ตลกมันขำ
เออบางลีบ้างอะไรบ้าง
กัดเนี่ยต้องกัดอย่างนี้ตลอดนะคะอย่าไปชมว่าแกสวยเพราะว่าเดี๋ยวชมแกสวยเดี๋ยวแกจะเพ้อเวลากัดก็ต้องกัดแบบตั้งแต่แรกเลย
อืม อืม
อ่าอ่า
เพราะมันจะทำให้คนเนี่ยชอบแกสงสารแกแล้วก็รักแก
ไม่เนี่ยพอตอนแรกน่ะมันไอ้กัดอะไรมันเป็นปกติไงคุณแม่แล้วมันก็ดังแต่คราวเนี้ยเราก็ต้องดูว่าพอกระแสมันมาปุ๊บออกมา
อ๋อ
พอไปมากรุงเทพนี่ไม่รู้ก็ตีจะดังขนาดนี้ไง
กรุงเทพ จริง ก็คือหลายคนก็บอกว่าอ้าวเปลี่ยนจากขายขำมาแบบจะมาขายสวยแล้วมันจะยังไง้เออ
ขายไม่ได ขายไม่ได้ขายสวยไม่ได้จำไว้นะคะขนาดนางเอกสวยๆยังไปขายขำเลยค่ะ
เออ
จริงจริง
คนสวยยังไปขายขำแล้วนะแล้ว
ใช
เออ
คนไม่สวยจะไปขายสวยคนไม่สวยจะไปขายสวยไม่ได้นะคะคนไม่สวยต้องขายขำ
่
อืม
ค่ะจำไว้เลยนะคะ
คงคอนเซปต์ของตัวเองไว้ดีกว่า
ถูกต้องคน
อื ม
เออ
สวยเป็นระดับนางเอกยังขายขำแล้วค่ะทุกวันนี้
แล้วอย่างนี้ขายอะไรดีคะแม่
เออ ขายขำ
ขายขำ
งานผิวงานผม
อ
ขายตลก
งานผิวงานผมงาน
ื ม
เออ
นมงานก้น
เออ
ต้องมาแล้ว
เปล่าห้ามขาย
ห้าม หนูก็เลยว่าขายได้หมดเลย
เออ
หมดหรือยังข่าวเนี่ย
หมดแล
หมดแล้วแม
หมดแล้วใช่ไห่มโอเคย
้วอืม
ค่ะ
ขายแล้วไหม
ขาย
ตัวขายอะไร
ขายตูดไก่ย่าง
ฮะ ตูดไก่
ตูดไก่ย่างปีกไก่
ตูดไก่แม
มีแต่เรื่อ่งพวกเนี้ย
ย่าง
เออ
เวลาคุยแล้วมีแต่เรื่องพวกเนี้ย
เขาหิวข้าว
ก็เดี๋ยวถ้าไม่พูดปุ๊บคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะมันบิ้วมาผลักมาดันให้พูด
ไม่ใช่ไม่ใช่ รู้ได้ยังไง
รู้คุณแม่
แม่รู้ได้ยังไงว่าแม่จะพูดเพราะว่าแม่ไม่เคยคิด
เ
เ
โอมชิง
ออ
ออ
ค่าตัวเองก่อนมันเป็นสิ่งที่ไม่ด
ใช
ี
คุณแม่ขายไหม
่
คุณแม่แจกฟรี
เออ
เออแม่ใจดี
การขายไม่ใช่เทคนิคที่แม่ถนัด
ต้อง
ค่ะ
งานแถมงานแจก
ตอนงานแจกงาน
ใช
อืมงาน่บุญ
โปรโมชั่น
ตอน
นะ
งานแจกไปเลยเออ
นี้โควิดมึงจะมาขายได้ยังไงขายเลยก็ไม่ออก
อ่
เออ
น้องกูขายน้ำอยู่ที่สมุทรสาครยังขายไม่ได้เลย
า
เออได้วันละแค่10 แก้วเองเนาะ
เออ
เราต้องขายงานแจกค่ะ
อืม
งานแตงงานแจก
งานบุญนะ
เดี๋ยวโควิดหายเราจะได้มีแต้มบุญเก็บเอาไว้
อืม ใช
นะ
่
แล้ว
ฮะเวลาหมดแล้วนะฮะเรา3คนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ